ກາບທັກทาย ສຳບາຍดีเด้อ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสา สาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อ ซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะทุกคน ก็ได้มีพี่ FC คนไทยท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลนี้มาให้แอด ในเมื่อได้รู้ได้เห็นแล้วก็โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ ถนนหนทางของประเทศไทย ซึ่งว่าทำได้กว้างขวางมากเลยนะคะทุกคน ซึ่งว่าโอ้โห เกิดมานะคะ แอดก็เพิ่งเคยรู้เคยเห็นเลยนะคะ ซึ่งว่าถนนหนทางของประเทศไทยนะคะ กว้างใหญ่และก็หลายเลนมากเลยนะคะทุกคน ซึ่งว่าไอเดียสุดบรรเจิด คนไทยสร้างทางกลับรถยกสูงขึ้นไปขนาดเนี้ยเลยเหรอ ซึ่งว่าแอดได้เห็นแล้วก็โอ้โห ตื่นตระหนกตกใจเลยนะคะทุกคน ซึ่งว่าไอเดียของคนไทยสุดยอดมากเลยนะคะ สามารถมีไอเดียมีความคิดที่ทำได้แบบนี้นะคะทุกคน ยกสูงระดับทางกลับรถ ยกสูงขึ้นไปขนาดเนี้ยเลยนะคะทุกคน ซึ่งว่าเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมกัน แต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้ น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อ มาทางช่องของบ่าวโบโซลา ที่น้องสาจะได้นำเอาคลิปวิดีโอดีๆของเขาแบบนี้ มาเผยแพร่ต่อให้ FC ทุกคนได้ดู หลังจากจบคลิปวิดีโอพวกเราก็มาส่องมุมมองของชาวไทยนะคะ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไง ซึ่งเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยจ้า
ทางนี้พี่น้องครับ จะไปทางนี้พี่น้องเอ๋ย เห็นบ่เนี่ยฮะ ประเทศไทยนะครับ ถนนคอนกรีตอย่างดีเนี่ยฮะ มองไปข้างหน้าจะเห็น บอกได้เลยว่าทางกลับรถนะครับ สิ่งที่บ่าวโบเองเห็นแล้วก็ตกใจนะฮะพี่น้อง ประเทศไทยทำขนาดนี้ได้เหรอเนี่ยฮะ นี่คือเส้นทางที่จะเข้าไปกรุงเทพนะครับ หลายสิบปีก่อนนะ อาจจะไม่ถึงปี 2-3 ปีก่อนนะ ถนนเส้นนี้นะเป็นถนนลาดยางนะ แต่วันนี้เป็นคอนกรีตแล้ว มองไปข้างหน้าจะเห็นหมอกพี่น้องเอ๋ย เห็นหมอกแล้วก็จะเห็นเหมือนมีทางกลับรถ มีทางยกระดับพี่น้องเอ๋ย โอ้โห นี่คือสิ่งที่บ่าวโบได้เห็นนะฮะ และก็ได้เห็นกับตา ได้มาจริงนะฮะ นี่คือประเทศไทย นี่คือไทยแลนด์ นี่คือถนนต่างจังหวัดไทย นี่คือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 24 นะฮะ โชคชัยเดชอุดมนะฮะ มาจากสีคิ้วนะฮะ ไปที่อุบลราชธานีพี่น้องครับ ว้าว นี่ครับเส้นทาง เส้นแบ่งจราจรชัดเจนนะครับ สิ่งที่อยากให้เห็นนะฮะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาเนี่ย พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบเองเห็นแล้วก็บอกได้เลยว่า อยากนำคลิปวิดีโอนี้ให้พี่น้องบ้านบ่าวโบได้เห็นนะฮะ จากกรุงเทพ จากกรุงเทพเมืองที่เจริญนะฮะ บ่าวลาวถึงกับตกใจนะฮะ มาเห็นถนนต่างจังหวัดไทย เดี๋ยวไปข้างหน้า บ่าวลาวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งและไปดู ไปสัมผัสให้เห็นกับตา สิ่งที่เราเห็นนะฮะพี่น้องครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยยามเขาเดินทางนะความแปลกตาของถนนประเทศไทยนะฮะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะการทำถนนเนี่ย เป็นไอเดียหนึ่งอีกหนึ่งไอเดียนะฮะท่านผู้ชมครับตรงกลางนะฮะจะมี barrier กั้นนะฮะตรงกลางก็จะมีเหมือนการออกแบบเพื่ออนาคตและนี่ครับ รถความเร็วนะฮะป้ายเตือนนะฮะข้างหน้าจะเป็นทางยกระดับพี่น้อง โอ้นี่ต่างจังหวัดไทยนะท่านผู้ชมครับเราจะเห็นว่ามี ทางยกระดับด้านบนขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวบาบูจะลงไปข้างล่างนะท่านผู้ชมครับไปเบิ่งข้างล่างว่าเพิ่นสร้างถนนแบบใด นะฮะ ให้ตื่นเต้นและเป็นที่น่าสนใจของคนต่างชาติเขาเป็นคนต่างชาติได้พี่น้องครับจากจุดนี้นะฮะ ไปกรุงเทพระยะทาง260กว่ากิโลเมตรนะครับนี่มาเบิ่งนี่
ป้าแต่ว่าเห็นเสาไฟสะอ่อนอีหลีได้นี่
ซ่อนเสาไฟบ่าวทอง
เอ้า ก็เบิ่งที่นี่เสาไฟป้าโธ่
ภาษาเสาไฟจะบ่เคยเห็นบ่ซ้ำนี่เจ้าก็สิสะอ้อนเนาะ
เอา มันบ่แม่นเด้อันนี้มันที่แห้งเด้นี่
ที่จังไหนเดี๋ยวนี้
เอา เพราะว่าต้นหนึ่งบ่แม่น10กว่าเมตรบ่
โอ
ต่อต้นนี่เขา
้
เรียงกันเป็นแถวป้าโธ่อันนี้ทาง
พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ยกระดับท่านผู้ชมเว้ย อันนี้คือจังหวัดนครราชสีมานะท่านผู้ชม
โอ้โหท่านผู้ชมพี่น้องครับเปิงเอาเด้อนี่พุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะ
นึกว่าอยู่กรุงเทพก็บ่แม่นในท่านผู้ชมเอ๋ย
ป้าโธ่ โอ้ยพุ่นนะ
บ้านโคกไทย
ทางกลับรถพี่น้องครับป้าโธ่
ถูกขนาดนี้เลยบ่ทางกลับรถ
โอ้โหพี่น้องครับทางกลับรถนะครับ
ยกระดับขึ้นสูงติ้วเลยท่านผู้ชมเอ๋ย
ทางกลับรถพี่น้องเอ๋ย โอ้ อันนี้เป็นบ้านหนอง
บ้านหนองหลาง
ล้างช้างหมู่7
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างท่องเป็นยังไงโอ้โห
ถนนยกระดับท่านผู้ชมเอ๋ย
ปัดโทปัดโทพี่น้อง
ปฏิโทปฏิทัง
บ่ธรรมดาเด้อนะฮะมื้อนี้เฮามาเห็นกับหูกับตาเด้ มาเบิ่งว่าประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดจังไดนะฮะถนนประเทศไทยนะฮะคลิปวิดีโอนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงความเจริญของประเทศไทยและวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ได้เห็นกับตาแล้วนะครับว่านี่คือทางยกระดับเดี๋ยวเขาจะไปกลับรถข้างหน้าเพื่อเก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งเนี่ยโอ้โหนะฮะ หมอกกระถือปัญหาเนี่ยพี่น้องครับมีหมอกนะฮะหมอกกับภาพบรรยากาศช่วง 8:30 น.นะฮะของประเทศไทยเนี่ยฤดูหนาวมาแล้วแต่สิ่งที่เรามองเห็นมีหมอกปกคลุมเหมือนพวกเขาหลุดเข้ามา ในโลกอีกใบหนึ่งนะท่านผู้ชมครับบ่ได้มีแค่จุดเดียวเนี่ยทางกลับรถประเทศไทยข้างหน้าเขาก็มีอีกนะบ่าวทอง โอ้โห
ป้าโถมงนี่ก็เป็นทางยกระดับอีกคือการท่านผู้ชมเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ย ธรรมดาซะมือเหิงธรรมดาซะมือไรบ่าวทองจะเบิ่งนี่
โถ
นี่นะฮะต่างจังหวัดนะท่านผู้ชมครับต่างจังหวัดนะ โอ้โห
โอ้โห
พี่น้อง อ้าว
เบิ่งติเขาเจ้าสร้างถนนหนทางสร้าง ที่กลับรถ ให้สะดวกสบายปลอดภัย
โธ่
ประเทศไทยโอ้โหลงทุนอย่างมหาศาลเลยสร้างถนนหนทาง ท่านผู้ชมเอ๋ยพูนนะ ป๊อโถอย่างดี
พี่น้องเอ๋ย
พูนนะ
โธ่
โอ้โห
และนี่แหละคือสิ่งที่พวกเราเห็นและสัมผัสพี่น้องเอ๋ยนะฮะอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้นะฮะจะพาท่านผู้ชมไปชมนะฮะทางกลับรถ บ่าวทองคิดว่าทางกลับรถนี่มัน ปกติแล้วกลับรถบนท้องถนนเนาะ
แม่น
แต่นี่กลับรถใต้ถนน
ใต้ถนน
ข้างบนเป็นรถที่วิ่งผ่าน เพื่อสิ่งใดบ่าวทอง
ไว้ว่า
เพื่อสิ่งใด
เพื่อสิ่งที่ให้มันรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัย
อ๋อ
เพราะว่า เรากลับรถอยู่ด้านล่างนะมัน วิ่งไปก็กลับเลยได้เลยแบบว่าไม่ต้องรอ
นี่คือความคิดเห็นของบ่าวทองนะการสร้างถนนเนี่ยมีที่ นะแล้วก็มีความเนี่ยสะดวกสบายนะแล้วทางกลับรถนี่บ่าวทองดูนี่
อ๋อ ถูกทางยกระดับท่านผู้ชมเอ๋ยทาง
เจ้าเงินอีหยังเลยเนี่ย
ทางยกระดับเพื่อจะกลับรถนี่นะ
โอ้โหบ่าวลาวเงืดลาย
สร้างอลังการขนาดนี้เลยท่านผู้ชมเอ๋ย
เงืดทางกลับรถประเทศไทยนะฮะ แล้วอีกอึดใจบ่าวพวกเองจะไปชมข้างล่างนะครับว่า มันอลังการขนาดไหนนะโอ้โหข้างหน้าก็มีบ่าวทอง
ข้างหน้า
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ท่านผู้ชม
เป็นได้เป็นได้ไปทองเป็นได้เนี่ย
หมอกก็สวย
จะเป็นได้ก็จะพาจะไปเบิ่งให้ชัดให้เห็นกับตานะพี่น้องครับ จะพาบ่าวทองไปชมนะครับ ขออนุญาตพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเลี้ยวเข้าตรงนี้ เพื่อจะไปชมทางกลับรถนะบ่าวทอง
ทางกลับรถอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
พี่น้อง
ทางกลับรถร้ายซะเหลือเกิน
โธ่ โอ้โห พี่น้องครับเบิ่งความได้มาตรฐานนะฮะของถนนประเทศไทยเราจะมองเห็นรถที่แล่นลงมานะฮะรถใหญ่นะฮะ และสิ่งที่เราเห็นคือเสาไฟฟ้าให้แสงสว่างยามค่ำคืน เห็นไหมเห็นไหมพี่น้องครับเห็นไหมนะครับนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์นะฮะหนุ่มลาวเห็นแล้วก็บอกได้เลยว่า ถึงกับแปลกใจนะประเทศไทยทำ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรออ้าวเจอเจ้าถิ่นแล้วพี่น้องครับ เจอเจ้าถิ่นแล้วพี่น้องเอ๋ยนะ อ้าวเดี๋ยวบาบูจะไปด้านหน้าเพื่อจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งให้เห็นให้ชัดเจนอีกทีนึงกันแล้วกันว้าวถนนดี และนี่คือถนนธรรมดาของคนไทยแต่สิ่งที่น่าตื่นใจของบ่าวลาวพี่น้องเอ๋ยนี่เลยโอ้โห โอ้ยท่านผู้ชมครับ
โอ้
เป็นใดเป็นใดถนนหนทางประเทศไทยเบิ่งอ้าว
สุดยอดสุดยอด บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นกับพ่อก็เห็นท่านผู้ชมเอ้ยความเจริญความรุ่งเรืองของ บ้านเมือง พี่น้องเฮา
เห็นบ่เห็นบ่
ปาด
เห็นบ่เห็นบ่
สุดยอดสุดยอด
เจ้าเห็นบ่ถนนเนี่ย ต่างจังหวัดประเทศไทยนะฮะ
อ่า
อยู่ในป่าเนี่ยฮะแต่พัฒนาขนาดนี้
อ่า
โอ้โห
เบิ่งเอาตามผู้ชมมาอยู่ด้านล่าง
พี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาเด้อนะฮะพาทั่วมุมนี่
ปาดโถ่
โอ้โห
เหมือนประติมากรรมตามท่านผู้ชมเลย
ถนน
สร้างเอาแท้สร้างเอาว่า
นี่ขนาดนี้ด้วยแหละบ่าวท้อง
เออ
ป้าโถด้านล่าง
สุดยอดท่านผู้ชม
นี่คือบ้าน หนองช้างพี่น้องเอ๋ยนะ นี่ ลงไปข้างล่างให้เห็นกับตาซะก่อนพี่น้อง นี่คือ ทางเข้าหมู่บ้านต่างจังหวัดไทยบ้านหนองช้างหนองลางช้างบ้านห้วยยางพี่น้องครับ พี่น้องครับบาวโบเองก็จอดรถลงมาเนี่ยฮะมาถ่ายคลิปวิดีโอด้านล่างเนี่ยของถนนนะฮะโอ้โหถนนพี่น้องครับ ป้าโถ คืออยากจะบอกเลยว่านะฮะเหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกใบหนึ่งนะครับของถนนนะฮะของเมืองก็ว่าได้นะฮะ สิ่งที่พวกเราบ่เคยเห็นนะครับพี่น้องครับสิ่งที่พวกเขาเองเห็นแล้วก็อยาก เอาคลิปวิดีโอมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำนะครับว่านี่คือประเทศไทยสร้างได้อย่างอลังการและยิ่งใหญ่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ป้าโถเนี่ย โอ้โหมีไหมมีไหมเหมือนประเทศไทยนะฮะ บอยเขมรมีเหมือนประเทศไทยไหมมาดูเอานะฮะว่านี่แค่ทางกลับรถประเทศไทยเนี่ยยังขนาดนี้นะบ่าวลาวเองเห็นแล้วตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นใจนะครับว่าประเทศไทยทำใหญ่ทำจริงนะฮะทำถึงนะฮะเราจะเห็นเนี่ยมีเสาไฟฟ้านะครับพี่น้องครับนี่ครับ มองไปตรงข้างหน้ามีเสาไฟฟ้าและเราจะมองมาตรงนี้นะครับถนนนะครับก็จะมีเส้นแบ่งจราจรชัดเจนนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะนี่คือทางกลับรถของประเทศไทยนะฮะนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์นะครับและนี่คือสิ่งที่พวกเราได้เห็นนะฮะและบ่าวโบเองจะพาท่านผู้ชมมาเห็นนะครับวันนี้มีหมอกนะฮะตอนเช้ามีหมอกนี่คือถนนหมายเลข24พี่น้องครับมุ่งหน้าไปทางนู่นเลยครับ ไปทาง หนองกี่บุรีรัมย์นะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือประเทศไทยบอยเขมรมีเหมือนประเทศไทยไหมคลิปวิดีโอนี้นะบ่าวลาวเองเห็นแล้วอดไม่ได้จริงๆอดไม่ได้อีหลีพี่น้องที่จะหยุดรถแล้วมาถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น นี่ นะครับยกระดับขึ้นมานี่แค่ทางกลับรถนะฮะท่านพี่น้องครับนี่แค่เพียงทางกลับรถเท่านั้นนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โหนี่นะฮะนี่เป็นแค่เพียงทางกลับรถเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมครับ เบิ่งเอาประเทศไทยนะครับบ่าวลาวเองเห็นแล้วโอ้โห สุดทึ่งนะฮะ สุดทึ่งต่างจังหวัดไทยเนี่ย นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกันเลยว่า ไม่ใช่เรื่องธรรมดาสำหรับบ่าวลาวนะฮะ เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนไทย แต่เป็นเรื่องแปลกใจสำหรับบ่าวลาวว่าทำไมประเทศไทยถึงได้ทำใหญ่ขนาดนี้ ท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับสิ่งที่บ่าวลาวเองเห็นแล้วก็อยากถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากท่านผู้ชมให้ได้เห็นด้วยนะครับว่าอลังการขนาดไหน โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะ สำหรับท่านใดนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับ มีความคิดเห็นนะฮะและมีข้อมูลนะครับ ฝากบอกบ่าวโบ้ด้วยนะครับว่าประเทศไทยทำทางกลับรถขนาดนี้เลยหรือนะฮะ นี่คือเรื่องราวที่ได้เห็นกับตานะฮะ ท่านใดที่เห็นนะฮะแล้วชื่นชอบในการนำเสนอของบ่าวโบ้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ สิ่งที่สำคัญช่วยสนับสนุนบ่าวโบ้นะฮะ โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะฮะ ท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้หนุ่มลาวบ่าวโบ้จะลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เห็นสิ่งแปลกใหม่ เห็นสิ่งตื่นใจแล้วก็จะถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกับบ่าวโบ้นะฮะ คลิปวิดีโอนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ โอ้โห ทางกลับรถประเทศไทย พี่น้องเอ๋ย พุ้นนะ ป๊าดโธ่ ประเทศไทยขนาดนี้เลยบ่นะฮะ
จบไปแล้วนะคะทุกท่านสำหรับคลิปวิดีโอ ในเมื่อได้เห็นแล้วก็โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ ถนนหนทางของประเทศไทย ซึ่งว่าคนไทยมีไอเดียบรรเจิดจริงๆ เลยนะคะ ที่สามารถมีความคิดที่สร้างทางกลับรถให้ยกสูงระดับขนาดนี้เลยนะคะทุกคน ทีนี้นะคะพวกเราก็ไปส่องมุมมองของชาวไทยกันบ้างนะคะ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไง ซึ่งท่านแรกนะคะ เขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แยกหลายๆ แยก ช่วงนี้รถเยอะ ติดไฟแดง เสียเวลา ตอนนี้ได้ลงทุนพัฒนาทำให้การเดินทางสะดวกสบาย รวดเร็ว ไม่ต้องรอไฟแดงไฟเขียวครับ ผมเดินทางเส้นทางนี้เป็นประจำ ตอนนี้ก็เป็นถนนยกระดับสายอื่นๆ ในประเทศไทย ได้ก่อสร้างแบบนี้หลายแห่ง อย่างไรก็ตามประเทศไทยก็ต้องพัฒนาไปอีกมากครับ มีอีกเป็นร้อยเป็นพันแห่งที่ยังทั่วประเทศที่จะต้องสร้างแบบนี้ แล้วมุมมองของคนถัดมา ถนนสาย 24 ช่วงนี้ โชคชัย ปักธงชัย ระยะทาง 10 กว่ากิโลเมตร มีระยะทางยกระดับแบบนี้ประมาณ 5-6 จุด สร้างเพื่อรับรองโครงการในแผน แล้วมุมมองของคนถัดมา สร้างขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยค่ะ แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน ไทยทำถนนวิ่งคนละฝั่ง เป็นไปตามมาตรฐานโลก ลดอุบัติเหตุแบบชนประสานงา ชนแบบนี้มีคนตุยแทบทุกราย เดี๋ยวนี้ชนประสานงาในไทยแทบไม่มีแล้ว แล้วมุมมองของคนถัดมา ถนนเส้นนี้เมื่อสมัย 40 กว่าปีที่แล้วจะขับกลางคืนก็ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ มันมีโจรมาปล้น และเป็นถนนสายเลนข้างๆ มีแต่ป่ากับโจรไว้รอ ถ้าจะขับก็ต้องจับกลุ่มกันไป ผมมีพี่เขยเป็นคนขับรถ 10 ล้อ แต่ก่อนเคยเล่าให้ฟัง ทุกวันนี้เป็นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ บางช่วงไปแล้วสามกลับสามบ้าง ช่วงไปกลับสองสองทาง สะดวกสบายมาก แล้วมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สมัยก่อนถนนเส้นนี้ที่มาจากอุบลจะต้องเลี้ยวเข้าโคราชก่อน เส้นโชคชัยไปบัวขาวเข้ากรุงเทพ ทำเพิ่มเติมทีหลัง คนเก่าเคยใช้เส้นนี้เล่าให้ฟัง แล้วเนี่ยนะคะทุกท่าน ก็เป็นบางมุมมองนะคะที่แอดได้นำมาอ่านให้ FC ทุกคนได้ดู ในเมื่อได้รู้ได้เห็นแล้วก็โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะทุกคน ซึ่งว่าถนนหนทางของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเส้นไหนๆนะคะ ก็โอ้โห สวยสดงดงาม และก็ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะทุกท่าน ท้ายเนี้ยนะคะ ถ้าหากว่า FC ท่านไหนที่เข้ามาดู ก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายเนี้ยนะคะ แอดก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายเนี้ยนะคะ น้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย